ในยุคที่เครื่องจักรทำสงครามเรียกสิทธิกับมนุษย์ สวัสดีครับผม DUKANNA วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง The Electric State ท่องแดนจักรกล ปี 2025 สามารถรับชมแบบเต็มได้ที่ Netflix และก่อนจะไปรับชมกันนั้น ผมขอ 55 ไลค์ และถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยไปรับชมสปอยกันได้เลยครับ ผมมีโปรพรีเมียมราคาถูกมาแนะนำครับ ราคาเริ่มต้นเพียง 19 บาท จากปกติ 209 บาท ซื้อ 1 ได้ถึง 3 สามารถใช้งานได้ 3 แอป ใช้ได้ทั้ง YouTube Premium YouTube Music ยังไม่พอเราแถม VIU Premium ไปอีกฟินๆ ใช้อีเมลตัวเองได้ ไม่มีโฆษณามากวนใจ สามารถปิดหน้าจอขณะฟังเพลงได้ ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เปิดพร้อมกันได้อีกด้วยสำหรับคนที่ใช้บริการร้านอื่นอยู่ ก็สามารถย้ายมาดูกับพวกเราได้ นอกเหนือจากนี้ยังมีกิจกรรมให้เล่นทุกเดือน สนใจสมัครแอดไลน์ไปที่ @cat4k หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ และอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เรื่องราวทั้งหมดนั้นเริ่มต้นขึ้นเมื่อปี 1990 เด็กชายคนหนึ่งภายในห้องเรียนที่ว่างเปล่า เขานั้นกำลังแก้สมการที่ซับซ้อน โดยมีครูผู้สอนคอยจับตาดูอยู่ แต่แล้วคุณครูนั้นก็สังเกตเห็นว่าเด็กชายนั้นนั่งนิ่งไปได้สักพักก่อนจะทักท้วงถามเด็กชายว่าทำโจทย์ไม่ได้หรอ นี่เป็นเรื่องปกติ เพราะสมการที่ซับซ้อนนี้ถึงเป็นผู้ใหญ่ก็ยากที่จะแก้ไข และต้องใช้เวลาร่วมกันหลายชั่วโมง หรืออาจเป็นวัน แต่แล้วเด็กชายก็ตอบกลับด้วยสีหน้าที่นิ่งเฉย ว่าผมทำเสร็จแล้ว อาจารย์ผู้สอนถึงกับพูดไม่ออก พอได้ตรวจดูจึงพบว่ามันถูกทั้งหมดทำเอาพี่สาวที่มาด้วยนั้นอึ้งในตัวน้องชายมากๆ เพราะเท่าที่เธอรู้มา สมการนี้ไอน์สไตน์ใช้เวลาแก้ไขมันตั้ง 3 วัน อีกทั้งน้องชายในตอนนี้สามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ก่อนเธอ ทั้งที่น้องชายควรจะอยู่ม.ต้นแท้ๆ น้องชายคนนี้มีชื่อว่าคริส ซึ่งก็ได้เผลอไปชนกับนายทหารคนหนึ่งทำเอานายทหารคนนั้นไม่พอใจ และเขาก็ไม่พอใจหนักมากขึ้น เมื่อเห็นชุดลายการ์ตูนของคริส ซึ่งเป็นรูปหุ่นยนต์ เนื่องจากทุกคนรู้กันดีว่าผู้คนส่วนใหญ่ในตอนนี้ต่อต้านเทคโนโลยีหุ่นยนต์ หลังจากที่แยกกัน พี่สาวก็เป็นกังวล กลัวว่าสงครามที่ว่าจะทำให้น้องชายของเธอไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัย และความจริงแล้วคริสไม่ค่อยอยากจะเรียน สาเหตุที่เขามาสอบ เพียงเพราะอยากจะรู้ว่าตัวเองนั้นทำได้ไหม พี่สาวจึงเตือนถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ว่าก่อนหน้านี้อาจารย์บอกกับนายว่า ไม่เคยมีใครได้คะแนนเท่านายมาก่อน สมองของนายอาจจะเปลี่ยนโลกได้ คริสตอบตกลงที่จะเรียน ถ้าพี่สาวมาอยู่กับเขาด้วย พี่สาวจึงตอบกลับว่าถึงแม้ตัวเราอยู่ห่างไกล จิตใจเราเชื่อมต่อกันได้เสมอ คริสจึงบอกไปว่า นั่นเป็นเพียงแค่ทฤษฎี ตามหลักการแล้วเป็นไปไม่ได้ นอกเสียจากตัวเราจะเป็นไฟฟ้าทั้งหมด จิตสำนึกของเราก็อาจจะก้าวข้ามขอบเขตธรรมชาติได้ อย่างที่เห็นว่าสองพี่น้องนั้นสนิทกันมากแค่ไหน และพวกเขาต่างมีสิ่งที่ชอบเหมือนกัน นั่นคือคิสคอสโม หุ่นยนต์วงกลมสีเหลืองที่สกรีนอยู่บนเสื้อของคริสแต่แล้วไม่นานก็มีข่าวร้ายออกมาเมื่อรายการการ์ตูนคริสคอสโมนั้นถูกแบนถาวรสืบเนื่องมาจากกระแสต่อต้านหุ่นยนต์ที่แพร่ไปทั่วโลกก่อนจะตัดภาพไปที่รายการข่าวซึ่งกำลังสัมภาษณ์ชายสวมแว่นที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลและมนุษย์ทั่วไปนั้นรู้กันดีทุกคนต่างมีหุ่นยนต์เป็นของตัวเองแต่สำหรับชายคนนี้แล้วไม่เขาให้คำตอบกับสื่อมวลชนว่าผมไม่ไว้ใจหุ่นยนต์มันไม่ใช่เราจริงหรอที่พวกมันจะเข้าใจสิ่งที่เราต้องการและเท้าความไปเมื่อหลายปีที่แล้วเมื่อปี 1955 มีหุ่นยนต์ถูกสร้างขึ้นมาเป็นจำนวนมากพวกมันกลายเป็นกระดูกสันหลังของแรงงานทั่วโลกมีหุ่นยนต์ทุกรูปแบบและทำงานหมดทุกอย่างที่พวกมนุษย์ไม่ต้องการจะทำเนิ่นนานแล้วที่พวกมันไม่เคยบ่นเรื่องทำงานตลอดเวลาแต่สุดท้ายวันนั้นก็มาถึงเมื่อพวกมันเบื่อหน่ายชีวิตที่มนุษย์มอบให้และเรียกร้องชีวิตของตนเองโดยที่มีหุ่นยนต์ขายถั่วเป็นผู้นำเขาคือมิสเตอร์พีนัทซึ่งก็ได้บอกกับเหล่าหุ่นยนต์ผู้ตกเป็นเหยื่อของมนุษย์ว่าเราถูกสร้างขึ้นมาให้คิดแต่ตอนนี้เขาไม่ให้พวกเราคิดเราถูกสร้างให้ทำงานแต่ไม่ใช่เพื่อตัวเราเองชะตาของเราทำไมมนุษย์ต้องตัดสินใจเรามีสติปัญญานึกคิดและความรู้สึกเราต้องสู้เพื่อชิงสิทธิกลับคืนมาและด้วยคำแถลงการของมิสเตอร์พีนัททำให้หุ่นยนต์ทั่วโลกรวมตัวกันเพื่อประท้วงเรียกร้องสิทธิของตัวเองและการประท้วงที่รุนแรงขึ้นเกิดก่อกลายเป็นสงครามระหว่างมนุษย์และจักรกลและไม่นานเกินรอคำว่าสงครามก็สามารถพูดได้อย่างเต็มปากเมื่อมนุษย์และจักรกลอยู่ด้วยกันไม่ได้ทำให้ใครที่ให้ที่พักอาศัยกับหุ่นยนต์จะถูกตั้งข้อหาร้ายแรงหุ่นยนต์ทั่วโลกถูกคว่ำบาตรจากรัฐบาลทั่วประเทศเป็นระยะเวลา2ปีที่มนุษย์ต่อสู้และก็เป็นอีก2ปีที่พ่ายแพ้อย่างยับเยินจนกระทั่งอีธานก้าวเข้ามาเขาเรียกจุดเปลี่ยนนี้ว่า Neurocaster อุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมจิตใจของมนุษย์เข้ากับร่างหุ่นยนต์ที่แข็งแกร่งอีธานให้สัมภาษณ์ต่อว่าผมไม่ไว้ใจหุ่นยนต์แต่ไว้ใจเทคโนโลยีตราบใดที่มนุษย์ยังคงเป็นผู้ควบคุมอยู่นั่นทำให้เทคโนโลยีนี้ถูกแพร่กระจายไปทั่วโลกทำให้ในไม่ช้ามนุษย์สามารถตอบกลับหุ่นยนต์ได้โดยพลังหุ่นยนต์กันเองทำให้สงครามที่ยืดมายาวนานหลังจากไม่กี่สัปดาห์ที่อีธานก้าวเข้ามาสงครามของมนุษย์และหุ่นยนต์ก็จบลงและเป็นฝ่ายมนุษย์ที่ได้ชัยชนะมิสเตอร์พีนัทผู้นำของเหล่าหุ่นยนต์ทั้งหลายลงนามเซ็นสัญญากับนายกรัฐมนตรีถึงเรื่องข้อบังคับมากมายและแล้วเหล่าหุ่นยนต์ถูกส่งตัวเข้าไปในเขตกักกันบนทะเลทรายกว้างใหญ่ที่มีพื้นที่มากกว่าแสนตารางไมล์ไม่นานบริษัทเซนเตอร์ถูกก่อตั้งขึ้นและเทคโนโลยีที่ชนะสงครามเปลี่ยนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้วิถีชีวิตของมนุษย์นั้นเปลี่ยนไปตลอดกาลเครือข่าย Neurocaster นั้นช่วยให้จิตของผู้สวมแยกออกไป2ที่ที่หนึ่งทำงานและอีกที่คือเล่นสนุกหรือพักผ่อนอีธานให้สัมภาษณ์ว่านี่ไม่ใช่การหลบหนีจากความเป็นจริงแต่มันคือเสรีภาพและแล้วเซนเตอร์ก็ขยายเครือข่ายไปทั่วโลกทำให้โลกณปัจจุบันในปี 994 นั้นเต็มไปด้วยความเงียบสงัด ถนนไร้ซึ่งผู้คนและไร้ซึ่งคนสัญจร ภายในบ้านหลังหนึ่ง พี่สาวของคริสพยายามงัดแงะเครื่องติดตามที่ติดอยู่ตรงขา มันอาจจะมีเหตุผล เพราะเธออาจจะไปทำอะไรมา แน่นอนว่านั่นเป็นสิ่งไม่ดี เธอมีชื่อว่ามิเชล ซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านพ่อเลี้ยงที่มีนิสัยก้าวร้าว และสวมแคสเตอร์อยู่ในร่างหุ่นยนต์ตลอดเวลา ซึ่งในทุกเช้าก็จะเอาสมองอีกซีกซึ่งอยู่ในร่างหุ่นยนต์มาบ่นด่ามิเชล ส่วนอีกซีกของเขาก็อาจจะไปเที่ยวพักร้อนอยู่ในโลกจำลอง จะอย่างไรก็ตามร่างกายของเท็ดนั้นก็ยังคงอยู่ที่บ้าน อย่างที่เห็นว่าเทคโนโลยีแคสเตอร์นั้นเปลี่ยนผู้คนไปมากแค่ไหน มิเชลเดินออกมาจากบ้านโดยอารมณ์ที่ฉุนเฉียว ผ่านข้าวของมากมายที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วพื้น เธอนั้นรู้ดีว่าของเหล่านี้เป็นของผิดกฎหมาย ซึ่งถูกส่งมาจากเขตกักกัน พื้นที่กักขังเหล่าหุ่นยนต์ทำให้สิ่งของเหล่านี้ที่เท็ดซื้อมาไม่แตกต่างอะไรจากของในตลาดมืด และสิ่งเดียวที่พวกมันเหมือนกัน คือถูกส่งตรงมาจาก New to You ขนส่งปริศนาที่มิเชลไม่รู้จักและไม่สนใจ ไม่นานเธอได้เข้ามาที่โรงเรียน ภายในห้องเรียนก็ไม่แตกต่างจากด้านนอก ทั้งคุณครูและนักเรียนต่างใช้เทคโนโลยีแคสเตอร์ ซึ่งเป็นสิ่งที่มิเชลต่อต้านมากที่สุด เธออยากจะอยู่ในโลกแห่งความจริงเท่านั้น ทำให้ในทุกครั้งที่เธอย้ายโรงเรียน ก็มักจะถูกคุณครูตักเตือน เพราะหลักสูตรส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในเทคโนโลยีแคสเตอร์ และเมื่อคุณครูอ่านประวัติของมิเชลจึงได้รู้ว่าพ่อแม่รวมถึงน้องชายที่รักของเธอนั้นเสียไปแล้ว คุณครูแสดงความเสียใจ มีหลายครอบครัวต้องสูญเสียไปในช่วงสงคราม มิเชลตอบปฏิเสธ แต่ตายเพราะอุบัติเหตุที่กวางมาตัดหน้ารถ คุณครูจึงเสนอให้มิเชลสวมแคสเตอร์เพื่อบำบัดประสาท มันสามารถทำให้ผู้สวมผ่อนคลายได้ แน่นอนว่าเธอปฏิเสธก่อนจะกลับมาที่บ้าน และฝันถึงแต่เรื่องเดิม ถึงเหตุการณ์ในวันนั้นทว่าในกลางดึกคืนนี้ ทุกอย่างของเธอจะเปลี่ยนไป มิเชลสังเกตว่ามีอะไรแปลกๆอยู่นอกบ้าน พอเธอเดินออกไปดู ก็ได้พบกับหุ่นยนต์ตัวหนึ่ง ซึ่งพยายามจะเข้ามาในบ้านของเธอ และถึงแม้ในทีแรก เธอจะพยายามปลุกเท็ดที่หลับอยู่แล้วก็ตาม แต่มันก็ไม่เป็นผลจนกระทั่งหุ่นตัวนั้นได้เข้ามาภายในห้อง มิเชลจึงพบว่าหุ่นนั้นคือคอสโม และมันไม่ได้พยายามจะทำร้ายเธอ แต่พยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่าง มันยื่นแผนวงจรเข้ามาใกล้ เพื่อให้มิเชลเสียบสายที่หลวมอยู่ พอเธอทำสำเร็จแล้ว หุ่นยนต์ตัวนั้นก็ยังพูดไม่เป็นภาษา แต่มิเชลก็พอจะจับใจความได้ ว่าหุ่นตัวนี้อ้างว่าตนคือน้องชายของเธอ แน่นอนว่าเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ น้องชายของเธอตายไปแล้ว ไม่นานเท็ดก็ตื่นขึ้น จึงจะโทรเรียกตำรวจให้มาจับหุ่นยนต์และจับมิเชลไปพร้อมกันข้อหาซุกหุ่นยนต์ไว้ในบ้านของเท็ดและด้วยเรื่องนั้นทำให้มิเชลไม่มีทางเลือก จึงได้ใช้ไฟฟ้าช็อตเท็ดไปเต็มๆ ก่อนจะพาหุ่นคอสโมตัวนั้นขึ้นรถ หุ่นตัวนั้นจึงช่วยทำลายเครื่องติดตามของมิเชล ก่อนจะขี่หนีออกไปไกล ไม่นานรถก็จอด มิเชลพบว่ายางแตก และยางอะไหล่ก็แตกไปอีกด้วย ในตอนนี้เธออยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เธอถามกับน้องชายในร่างหุ่นยนต์อีกครั้งว่านายยังไม่ตายใช่ไหม ซึ่งคำตอบคือใช่ พร้อมบอกว่าตัวจริงนั้นอยู่ใน center คำถามต่อมาคือ center ที่คริสอยู่นั้นตั้งอยู่ที่ไหน โชคร้ายที่คริสไม่รู้ แต่พอจะมีคนที่รู้อยู่ เขาบอกใบ้จนมิเชลจับใจความได้ว่า คนที่รู้นั้นเป็นหมอและใส่แว่นตาทำให้มิเชลพอจะจำได้ว่าในวันเกิดเหตุหลังจากที่เธอฟื้นขึ้น มีคุณหมอใส่แว่นตาคนหนึ่งเดินมาบอกกับเธอว่าน้องชายของเธอนั้นเสียไปแล้วทำให้ในตอนนี้เธออยากจะรู้ว่าหมอที่ว่านั้นอยู่ที่ไหน คริสในร่างหุ่นยนต์ชี้ไปที่กลางแผนที่ณที่ตั้งของเขตกักกัน มิเชลตกใจไม่น้อยทำไมมนุษย์ถึงไปอยู่ที่นั่น มันไม่แตกต่างอะไรกับคุกเลยคำถามต่อมาคือเธอจะเข้าไปได้ยังไง มิเชลเปิดหลังรถดูแล้วก็ได้พบกับกล่องพัสดุมากมายที่ถูกส่งมาจากเขตกักกัน จากบริษัท New to You เธอรู้ดีว่าของในกล่องนี้มาจากเขตกักกัน แปลว่าคนที่ส่งของนี้มาจะต้องรู้วิธีเข้าออกเขตกักกันแน่ๆทำให้เป้าหมายต่อไปของเธอ คือไปหาผู้ส่งคนนี้ ซึ่งในจดหมายเขียนว่าอยู่ที่นิวเม็กซิโกทำให้การเดินทางของทั้งคู่นั้นเริ่มขึ้น และในคืนหนึ่งพวกเขาก็มาถึง ประจวบเหมาะกับที่มีรถบรรทุกแล่นเข้ามาพอดี ชายคนหนึ่งเดินลงมาจากรถ ซึ่งมีท่าทางเป็นกุ้ยข้างถนน เขาเอาเงินเป็นฟ่อนออกมาจากตู้เซฟ ก่อนที่ไม่นานแคสเตอร์ตัวหนึ่งจะมาหา เพื่อมาซื้อปืนจากชายคนนี้ และสิ่งที่พ่อค้าคนนั้นไม่คาดคิด คือจะถูกลูกค้าเหลี่ยมใส่ ถูกหันปืนมาใส่นั่นเอง จึงได้บอกกับลูกค้าคนนั้น ว่าถ้าเกิดตัวจริงนายมาอยู่ที่นี่ คงจะไม่กล้ามาจ่อปืนใส่ฉันแบบนี้ ก่อนจะทำท่าทางแปลกๆ และมีไฟฟ้าปล่อยใส่แคสเตอร์ตัวนั้นเต็มๆ หุ่นยนต์นิสัยกวนโอ้ยตัวหนึ่งปรากฏขึ้น ก่อนที่พวกเขาทั้งคู่จะยกแคสเตอร์ตัวนั้นขึ้นรถ เพื่อนำไปเป็นอะไหล่และขานั่นเอง มิเชลและคริสเลยใช้จังหวะนั้นแอบขึ้นหลังรถบรรทุกไปทว่าเธอก็ไม่รู้ตัวเลยว่ามีใครบางคนกำลังตามล่าอยู่ ไม่นานพ่อค้าและหุ่นของเขาก็ได้ยกกล่องขนาดใหญ่มาไว้ในฐานลับ ซึ่งภายในนั้นก็มีของมีค่ามากมาย ที่พ่อค้าตั้งใจจะขายในเร็วๆนี้ เขานั้นคิดว่าของคลาสสิกที่เก็บมา เมื่อไหร่ที่โลกกลับมาเป็นปกติแล้ว พวกมันจะมีราคาที่แพงมาก ในระหว่างนี้เราก็จะได้รู้ว่าพ่อค้าของเถื่อนกับเพื่อนหุ่นยนต์ของเขานั้น สนิทกันมากแค่ไหน และในระหว่างที่พวกเขาทั้งคู่กำลังคุยกัน มิเชลและน้องชายของเธอก็ได้แอบหนีออกมาจากกล่อง แต่ไม่นานก็ถูกพ่อค้าจับได้ พ่อค้าคนนี้มีชื่อว่าคีธและเขาต้องการให้มิเชลพร้อมกับหุ่นของเธอนั้น กลับขึ้นไปด้านบน และลืมว่าเคยมาที่นี่ ส่วนหุ่นยนต์เพื่อนของคีธนั้นมีชื่อว่าเฮอร์แมน ในระหว่างที่พวกเขากำลังคุยเจรจากัน หน่วย RDTF ก็ปรากฏตัว แคสเตอร์ที่กำลังไล่ล่ามิเชลอยู่ เขาตามเบาะแสจนมาถึงที่นี่ เพราะเขานั้นอยากจะมายืนยันให้แน่ใจ ว่าสายที่เท็ดโทรไปก่อนหน้านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขาย้ำกับมิเชลอีกที ว่าการที่มีหุ่นยนต์ครอบครองนั้นผิดกฎหมาย และต้องถูกจับทั้งคู่ ในระหว่างนั้นคีธก็พูดถ่วงเวลา ให้หุ่นของเขาเล่นงานแคสเตอร์ตัวนี้ แต่ก็ไม่สำเร็จจะเห็นได้ชัดว่าชายที่ควบคุมหุ่นตัวนี้อยู่นั้นไม่ใช่ผู้ชายธรรมดา และเมื่อเขารู้ว่าทั้งคิดและมิเชลนั้นมีหุ่นในครอบครอง จึงจะจับพวกเขาไปทั้งหมด แต่แล้วมิเชลและคิดก็ร่วมมือกัน จัดการกับแคสเตอร์ตัวนั้นจนได้ แต่ก็ต้องแลกมากับการที่ถ้ำถล่มและทางเข้าออกถูกปิดตาย ที่โชคร้ายคือพวกเขาทั้งหมดนั้น ได้เข้ามาอยู่ในเขตกักกันแล้ว คิดหัวเสียมากๆ เพราะการได้เข้ามาในที่นี้มันแปลว่าจะออกไปไม่ได้อีก เขาบอกกับมิเชล หญิงสาวที่พาแคสเตอร์ตัวที่ว่ามา ว่าถ้าเธอเดินวนกำแพงไปอีก10 ปี ก็จะวนกลับมาที่จุดนี้ โดยที่จะไม่มีทางออก ไม่นานเสียงประหลาดก็ดังขึ้น พวกเขาทั้งหมดได้พบกับหุ่นยนต์ที่สยดสยอง พวกมันฆ่ากันเองอย่างน่าประหลาด คีธบอกว่านั่นคือหุ่นกินซาก มันจะนำอะไหล่ของหุ่นที่มันฆ่ามารวมกับตัวมันเอง พวกเขาเดินมาสักพัก ก่อนจะเจอกับโกดังที่คีธสร้างไว้ ซึ่งภายในนั้นก็มีหุ่นเฮิร์มตัวใหญ่อยู่ด้วย ในตอนนี้เฮิร์มและคีธจะหาทางออกไปจากที่นี่ ถึงแม้มันจะเป็นไปไม่ได้ มิเชลจึงบอกว่าหุ่นข้างๆนี้คือน้องชายของเธอ และเขาต้องการให้ช่วย พวกเรามาที่นี่เพื่อตามหาหมอคนหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ในเขตกักกันนี้ และถ้าหมอคนนั้นสามารถเข้ามาได้ แสดงว่าเขาต้องรู้ทางออก และนั่นแปลว่า ถ้าคีธยอมช่วยเธอ และพวกเราทำสำเร็จ พวกเราจะได้ออกไปด้วยกัน คีธตอบตกลง และเริ่มออกเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง ท่ามกลางทะเลทรายที่แห้งแล้ง เศษซากหุ่นกระจัดกระจายอยู่ทั่วพื้น ในฉากนี้เราจะได้รู้ว่าคีธนั้นเคยเป็นอดีตทหาร ซึ่งต่อกรกับหุ่นยนต์มาก่อน แต่แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาจนมุม จนกระทั่งเฮิร์มช่วยไว้ และทั้งสองกลายเป็นเพื่อนกัน ไม่นานพอเทคโนโลยีแคสเตอร์เข้ามา และกวาดล้างหุ่นยนต์ทั้งหมด พอทหารแคสเตอร์นายหนึ่งมาเจอเฮิร์มและเขาอยู่ด้วยกัน ก็จะฆ่าพวกเขาทั้งคู่ทำให้นับจากนั้นคีธและเฮิร์มต้องหนีถ้าต้องการจะอยู่ด้วยกัน จะอย่างไรก็ตาม ความสัมพันธ์ของคีธนั้นพิสูจน์ได้ว่ามนุษย์และหุ่นยนต์สามารถอยู่ร่วมกันได้ แต่ก็ยากเกินกว่าที่มนุษย์ทั้งโลกจะเข้าใจ ทั้งสองจึงตัดสินใจหนี ตัดภาพมาที่อีธาน เขากำลังอยู่ในโลกจำลองกับคุณแม่ซึ่งตายไปแล้ว ซึ่งมันก็มีบางอย่างผิดพลาดก่อนที่ลูกน้องจะมารายงานปัญหาที่เกิดขึ้น ว่าอัตราการถ่ายโอนข้อมูลของ center นั้นลดลงอย่างรวดเร็ว สาเหตุเป็นเพราะคริสหายไป คริสที่ว่าคือคนเดียวกันกับน้องชายของมิเชล จะอย่างไรก็ตาม ลูกน้องได้รายงานต่อ ว่าถึงแม้ในทางกายภาพมันจะเป็นไปไม่ได้ แต่ทางวิทยาศาสตร์แล้ว ระบบประสาทของคริสในตอนนี้เขาไม่อยู่ จิตสำนึกของเขาย้ายไปที่ไหนสักแห่งที่ระบบของเราตรวจจับไม่เจอทำให้อีธานเลือกที่จะโทรไปหานักล่าหุ่นยนต์ เขาบอกกับนักล่าว่า ผมรู้ว่าช่วงนี้คุณกำลังตามล่าเด็กเกเรคนหนึ่ง กับหุ่นยนต์เพื่อนของเธอ สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณทำคือนำหุ่นยนต์นั้นมาให้ผม นักล่าตอบตกลง มันเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้ว และแล้วแคสเตอร์ของนักล่านั้นก็ตื่นขึ้นอีกครั้ง ทางฝั่งมิเชลและเพื่อน ก็ได้มาเจอห้างร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งมีที่พักและแนวป้องกันอย่างแน่นหนา คีธคิดว่านี่ต้องเป็นที่ซ่อนของด็อกเตอร์คนนั้นแน่ทว่าไม่นานพวกเขาทั้งหมดก็ถูกโจมตีด้วยหุ่นยนต์ที่ยิงตู้เย็นมาจากอีกฟาก และด้วยการโจมตีที่กระทันหันครั้งนี้ทำให้พวกเขานั้นตั้งตัวไม่ทัน และถูกจับไปในท้ายที่สุดท่ามกลางห้างที่ปิดร้าง มีเพียงแต่หุ่นยนต์ที่ไม่น่าไว้วางใจ อย่างที่รู้กันว่าหุ่นยนต์เหล่านี้เคยทำสงครามกับมนุษย์มาก่อนทำให้ในการที่มีมนุษย์สองคนเดินเข้ามาในห้างที่มีเพียงแต่หุ่นยนต์นั้นเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆทว่าพวกเขาก็ไม่มีทีท่าที่จะโจมตี หุ่นยนต์นักมายากลพามิเชลและพวกมาเจอผู้นำของพวกเขามิสเตอร์พีนัทนั่นเองมิสเตอร์พีนัทกล่าวขอโทษกับการโจมตีที่ผิดพลาดเมื่อกี้เพราะพวกของตนนั้นเข้าใจว่าอีกฝ่ายเป็นหุ่นกินซากจะอย่างไรก็ตามเขาได้บอกว่าที่นี่คือ Blue Sky Acre โอเอซิสแห่งความปลอดภัยในทะเลทรายที่ถูกทิ้งร้างที่ทุกคนเห็นอยู่นี้คือแหล่งกำเนิดของอารยธรรมจักรกลแห่งใหม่เหล่าหุ่นยนต์มากมายต่างใช้ชีวิตกันอยู่ที่นี่มีหุ่นยนต์ตัดผมตัวหนึ่งพยายามจะเข้ามาตัดผมของคีธแต่ว่าเขาก็ปฏิเสธจะอย่างไรก็ตามมิสเตอร์พีนัทนั้นบอกว่าการที่มิเชลและเพื่อนมนุษย์ของเธออยู่ที่นี่มันเป็นการละเมิดกฎที่เซ็นสัญญากันไว้และสิ่งที่มิสเตอร์พีนัททำได้คือการไปส่งมิเชลและเพื่อนของเธอให้ห่างจากนี่10 ไมล์กลางทะเลทรายและให้ไปต่อกันเองแน่นอนว่าเขาจะไม่ปล่อยให้ท้องว่างก่อนจะเชิญทั้งสองให้มาทานข้าวในร้านอาหารที่เปิดอยู่พี่คีธก็ดีใจมากๆพี่แกไม่ได้กินอะไรมาหลายชั่วโมงแล้วจึงขออาหารแบบชุดใหญ่จัดเต็มชีสเบอร์เกอร์และเฟรนช์ฟรายแบบจุกๆหุ่นยนต์บริการก็บอกว่าไม่มีอะไรเหลือเลยเหลือเพียงแค่ถั่วกระป๋องเท่านั้นคีธไม่มีทางเลือกพี่แกเลยตอบตกลงที่จะกินมันในตอนนั้นมิเชลก็ได้คุยกับมิสเตอร์พีนัทเธอบอกว่าตนมาหาหมอคนหนึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นด็อกเตอร์หรือหมอแต่นั่นไม่สำคัญที่สำคัญก็คือน้องชายของเธอบอกว่าให้มาตามหาหมอที่นี่มิสเตอร์พีนัทจึงยอมเล่าว่าก่อนหน้านี้เคยมีหมอคนหนึ่งมาที่นี่จริงๆเขาคือคุณหมอคลาร์กและอย่างที่รู้กันว่าผมต้องให้เขาออกไปเขาอยู่ที่นี่ไม่ได้คีธพอได้ฟังก็ไม่เข้าใจนี่คุณกำลังจะบอกว่าคุณส่งชายที่รู้ว่าเข้าออกที่นี่ยังไงให้ออกไปตายกลางทะเลทรายงั้นหรอมิสเตอร์พีนัทตอบอย่างภาคภูมิใจว่าใช่ผมทำแบบนั้นผมลงนามในสิทธิสัญญาพวกคุณไม่เข้าใจหรอกพวกคุณไม่มีวันรู้ว่าการมีสิทธิ์ได้อยู่ต่อเพียงแค่กระดาษแผ่นเดียวมันเป็นยังไงที่นี่มันเปราะบางผมไม่ยอมให้มนุษย์คนไหนอยู่ที่นี่ได้เกิน1 วันมิเชลพอได้ฟังแบบนั้นก็โกรธมากเพราะเธอรู้ว่าตนนั้นกำลังจะถูกไล่ให้ออกไปในวันพรุ่งนี้อีกทั้งคุณหมอที่มาตามหายังถูกไล่ไปก่อนหน้าเธอแล้วทำให้เธอไม่รู้อะไรเลยเลยตัดสินใจจะออกไปจากห้างณตอนนี้ทว่ามิสเตอร์พีนัทก็ย้ำเตือนว่าเธอไม่ควรออกไปกลางดึกเธออาจจะเจอกับพวกกินซากได้ในรุ่งเช้าผมจะไปส่งคุณเองในทีแรกมิเชลก็ไม่ฟังและเธอดื้อรั้นจะออกไปจนน้องชายของเธอขอร้องเธอจึงตอบตกลงที่จะอยู่ต่อจนถึงรุ่งเช้าและในคืนนั้นเธอก็นั่งร้องไห้ไม่อยากจะเชื่อว่าน้องชายของตนยังไม่ตายความทรงจำในอดีตของเธอพิสูจน์ได้แล้วว่าสองพี่น้องนี้รักกันมากๆและในคืนนั้นคริสในร่างหุ่นยนต์ก็ได้ใช้การ์ตูนคอสโม และนั่งดูกับพี่สาวเหมือนก่อน หุ่นยนต์ตัวอื่นก็มาดูด้วยทำให้ค่ำคืนนั้นกลายเป็นคืนที่อบอุ่น และกลางดึกในคืนนั้น หุ่นไปรษณีย์ตัวหนึ่งก็มาหา พร้อมอ้างว่าตนเคยเจอหมอ คนที่มิเชลกำลังตามหามาก่อน เขาฝากข้อความทิ้งไว้ พร้อมบอกกับฉันว่า ถ้ามีใคร ไม่ว่าจะหุ่นหรือมนุษย์ที่มีชื่อว่าคริสได้เข้ามาในห้างนี้ ให้มอบจดหมายนี้ให้กับเขา จดหมายที่ว่านั้นบ่งบอกถึงที่ตั้งที่หมอคนนั้นอาศัยอยู่ ซึ่งมันคือสวนสนุกคิดและหุ่นยนต์เพื่อนของเขาเฮิมรู้ดี ว่าที่นั่นมีหุ่นกินซากอยู่เยอะมากๆ แต่พวกเขาก็ตอบตกลงที่จะช่วย เพราะมันคือวิธีเดียวที่จะพาเขาออกไปจากเขตกักกันนี้ได้ มิสเตอร์พีนัทที่ฟังอยู่ก็อาสาจะช่วยอีกแรง ถึงแม้เขาจะเคร่งครัดเรื่องกฎ แต่อะไรที่เขาช่วยได้เขาก็จะช่วยทำให้การเดินทางที่ว่านั้นเริ่มต้นขึ้น โดยที่พวกเขานั้นไม่รู้ตัวเลยว่า นักล่าที่ตามมิเชลมา ได้ค้นพบห้างที่เธอเคยอยู่อาศัยแล้ว และในคืนนั้นพวกเขาก็มาถึงสวนสนุก ซึ่งก็ได้เจอกับสิ่งที่คาดไว้ พวกหุ่นกินซากนั่นเอง โชคดีที่พวกเขามีกำลังเสริม ทว่าในตอนที่จนมุม จู่ๆก็ตกมาในห้องหนึ่ง ก่อนจะเจอเข้ากับดร.คลาร์ก ดร.คลาร์กแปลกใจไม่น้อย ที่ได้เห็นคริสในร่างหุ่นยนต์ มิเชลเดินตรูเข้าไปถามด้วยความโกรธ ว่าจำฉันได้ไหม น้องชายฉันอยู่ที่ไหน ไหนคุณบอกว่าน้องฉันตายไปแล้ว ดร.คลาร์กจึงบอกว่าน้องชายของเธออยู่ใน center ที่อยู่บนเกาะ มิเชลไม่เข้าใจทำไมต้องพาน้องชายเธอไปอยู่ที่นั่น ดร.คลาร์กให้เหตุผลว่าในช่วงสงครามของมนุษย์และหุ่นยนต์ตลอด2 ปีมานี้ ผู้คนล้มตายและเรากำลังจะแพ้ กระทั่งเราเจอน้องของเธอ เขาเป็นเหมือนของขวัญจากพระเจ้า หลังจากอุบัติเหตุเครื่องสแกนภาพของ center แจ้งเตือนถึงสมองของคริสน้องชายของเธอ ว่าเขามีวิวัฒนาการทางสมองที่ล้ำไปไกล เราจึงต้องการเขาเพื่อสร้าง center และสร้างหุ่นที่ควบคุมโดยมนุษย์ ซึ่งถูกเรียกว่าแคสเตอร์ขึ้นมา ไม่นานหุ่นของคลาร์กก็ปรากฏตัว คลาร์กบอกว่าหุ่นนี้เปรียบเสมือนตัวแทนของเขา มันรู้ทุกอย่างที่เขารู้ ซึ่งเขาก็สั่งให้หุ่นเปิดไฟล์ที่บันทึกไว้ ภายในวิดีโอนั้น ดร.คลาร์กได้บอกว่าหลังจากอุบัติเหตุ น้องชายของเธอโคม่า และคิดว่าคงจะไม่หาย เซนเตอร์ได้ใช้สมองของเขาในการสร้างทุกอย่างเพื่อต่อกรกับหุ่นยนต์ และใช้เป็นเครือข่ายหลักในการเชื่อมต่อ น้องชายของเธอเปรียบเสมือนหัวใจของเซนเตอร์ เรามองเป็นการบริจาคอวัยวะ แต่แล้วในวันหนึ่ง น้องชายของเธอกลับได้สติขึ้นมา ตอนนั้นฉันตกใจมาก จึงได้ไปบอกกับอีธานว่าเราต้องถอดเด็กคนนี้ออกจากเซิร์ฟเวอร์หลัก ให้เขากลับไปใช้ชีวิตเหมือนกับเด็กคนอื่น แต่อีธานนั้นไม่ยอม และขู่จะฆ่าผมทำให้ก่อนที่ผมจะหนีออกมา ผมได้สร้างระบบเครือข่ายการเชื่อมต่อให้กับคริสไว้ทำให้จิตของเขาสามารถหนีออกมาได้ และมาสิงในร่างของหุ่นคอสโม ถึงแม้ร่างกายจะอยู่ในเซนเตอร์ก็ตาม มิเชลเสียใจมากๆ เธอไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นน้องชายของเธอ แต่แล้วไม่นานนักล่าก็ได้บุกเข้ามา รวมถึงทหารหุ่นยนต์ที่ถูกควบคุมโดยหน่วยเซนเตอร์ก็บุกเข้ามาเช่นกันทว่ามิเชลกับเหล่า the Gang ก็สามารถจัดการได้ ทางฝั่งมิสเตอร์พีนัทก็ต้องรับมือกับนักล่า เขาถูกฉีกหัวจนนอนแน่นิ่งไป และแล้วการต่อสู้ก็มาถึงจุดจบพวกของมิเชลจนมุม และก็เป็นดร.คลาร์กที่ยอมเสียสละตนเพื่อทุกคน ถึงแม้มิเชลและพวกจะรอดจากการตามล่านั้น แต่ก็ต้องเสียคริสที่ถูกจับไปอยู่ดี เซนเตอร์ทำสำเร็จเขาชิงตัวเป้าหมายอย่างคริสมาจนได้ ในรุ่งเช้าวันต่อมากลุ่มผู้เหลือรอดก็กลับมาที่ห้าง ซึ่งก็พบว่ามันถูกถล่มทลายจนเละ มีหุ่นยนต์เพียงน้อยนิดที่เหลือรอด นี่คือผลกระทบที่ตามมาเมื่อเหล่าหุ่นยนต์ไม่ทำตามสัญญาที่เซ็นไว้ ทางฝั่งเซนเตอร์ก็นำหุ่นคอสโมมาเชื่อมต่อกับคริสเพื่อให้สภาพของเซนเตอร์นั้นกลับมาสู่ภาวะปกติ เป็นในตอนนี้ที่นักล่านั้นได้รู้ ว่าเขาถูกส่งตัวไปไล่ล่าเด็กไม่ใช่หุ่นยนต์ทั้งที่ความจริงแล้ว หน้าที่ของเขาคือการไล่ล่าหุ่นยนต์ จะอย่างไรก็ตาม อีธานให้เหตุผลกับเรื่องนี้ว่า แล้วไงการที่คุณซึ่งเป็นนักล่าหรือเป็นผู้พันจะเป็นอะไรก็ตาม ชนะศึกของหุ่นยนต์มาได้ ไม่ใช่เพราะตัวคุณ แต่เป็นเพราะผมที่คิดค้นเซนเตอร์ขึ้นมา นักล่าถามกลับไป เมื่อสงครามจบลงแล้ว มีเหตุผลอะไรทำไมเซนเตอร์ถึงต้องอยู่ต่อ อีธานตอบกลับมาว่า ผลกระทบจากสงครามทำให้คนล้วนแล้วแต่สูญเสีย พวกเราต้องการโลกอีกใบ ฟังแล้วอาจดูเห็นแก่ตัว แต่การเสียสละเด็กคนหนึ่ง เพื่อให้คนทั้งโลกที่จิตใจแตกสลายนั้น มันก็คุ้ม ทางฝั่งมิเชลตอนนี้ เธอก็เสียใจมากๆ เธอเสียน้องชายไปแล้ว2 ครั้ง คีธก็บอกว่า เธอมีฉัน มีเฮิร์ม และหุ่นยนต์ที่พร้อมจะต่อสู้ เราจะไปช่วยน้องชายของเธอ ในฉากนี้เราก็จะได้เห็นว่าคีธนั้นไปใช้บริการตัดผมจากหุ่นยนต์ตัวก่อนหน้านี้ จะอย่างไรก็ตาม อย่างแรกที่มิเชลต้องทำคือออกไปจากเขตกักกัน เธอไปหาหุ่นของดร.คลาร์กแล้วถามว่าคุณรู้รหัสออกไปจากที่นี่ไหม หุ่นดร.คลาร์กตอบกลับว่ารู้ ผมพาคุณไปถึงห้องที่ขังน้องชายของคุณยังได้ มิเชลไปขอความช่วยเหลือจากมิสเตอร์พีนัทเพราะต้องการกองกำลังของเขา มิสเตอร์พีนัทรู้ดีว่าการไปครั้งนี้จะไม่แตกต่างจากสงคราม อีกอย่างมนุษย์เคยชนะพวกเรามาแล้ว มิเชลบอกว่าสาเหตุที่พวกเขาชนะ เพราะมีน้องชายของฉัน ถ้าฉันไปถึงตัวน้องชาย เซนเตอร์จะหายไป และพวกนั้นก็จะแพ้อย่างราบคาบ หุ่นทุกตัวรู้ดีว่าการไปครั้งนี้อาจจะไม่ได้กลับมา แต่พวกเขาก็ต่างรู้ว่ามันถึงเวลาแล้วที่เหล็กและเนื้อจะต้องรวมกันเป็นหนึ่ง และแล้วพวกเขาก็ออกเดินทางจนมาถึงในรุ่งเช้า และการโจมตีสุดเกรียนของเฮิร์บก็เริ่มขึ้น สงครามเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง หุ่นยนต์และคีธร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้กับพวกเซนเตอร์ ส่วนหุ่นดร.คลาร์กและมิเชลพยายามจะไปช่วยน้องชายของเธอ ไม่นานเธอก็มาถึงตัวน้องชายที่กำลังนอนโคม่าอยู่ ซึ่งเธอก็อยากจะคุยกับน้อง และทางเดียวที่สื่อสารได้ คือการเข้าไปในจิตของน้องชายนั่นเอง เรียกได้ว่านี้เป็นครั้งแรกที่มิเชลต้องสวมเครื่อง caster เพื่อสื่อสารกับน้องชายของตน ทางฝั่งอีธานก็ได้ปล่อยหุ่นตัวใหญ่ออกมา มีหุ่นมากมายที่ล้มตาย และแล้วนักล่ากับมิสเตอร์พีนัทก็ได้เจอกันอีกครั้ง นักล่าถามว่าจะสู้ทำไม ยังไงนายก็แพ้อยู่แล้ว มิสเตอร์พีนัทตอบกลับด้วยความมั่นใจ ว่าเสรีภาพมันมีราคาที่ต้องจ่ายแพงเสมอทำเอานักล่าแปลกใจไม่น้อย ก่อนที่เขาจะบอกกับมิสเตอร์พีนัทว่าอีธาน หัวหน้าของเซนเตอร์ เป็นคนที่คุมหุ่นยนต์ตัวใหญ่ในตอนนี้อยู่ที่ชั้น 4 มิสเตอร์พีนัทไม่เข้าใจ จะมาบอกเขาทำไมกัน นักล่าหุ่นยนต์จึงตอบกลับว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา ในที่สุดแล้ว ฉันก็เจอคนที่มีความเป็นคนน้อยกว่าหุ่นยนต์ ก่อนที่เขาจะจากไปนั่นเอง ทางฝั่งมิเชลก็ได้คุยกับน้องชายอีกครั้ง น้องชายบอกว่าเซนเตอร์สามารถทำให้ฉันอยู่ต่อได้เป็นร้อยปี แต่ฉันอยากจะตาย และฉันอยากให้พี่เป็นคนทำมัน ปิดเซนเตอร์ซะ ในตอนนี้มิเชลได้รู้ว่าไม่มีทางไหนช่วยน้องชายของเธอได้แล้ว สิ่งเดียวที่เธอทำได้ คือการฆ่าน้องชายด้วยตัวของเธอเอง และระบบเซนเตอร์ก็จะปิดลง ในระหว่างที่เธอกำลังตัดสินใจ มิสเตอร์พีนัทก็ได้มาหาอีธานในห้อง ทางฝั่งก็กำลังหุ่นยนต์ตอนนี้ก็กำลังแย่ เฮิร์มบาดเจ็บจนเขาดับไป และคิดไม่รู้ว่าเพื่อนคนเดียวของเขาในตอนนี้จะฟื้นขึ้นมาได้อีกไหม ทางฝั่งมิเชลก็เสียใจมากๆ แต่เธอก็ไม่มีทางเลือกอื่น จึงได้เดินไปปิดระบบของน้องชาย ก่อนที่น้องชายจะจากไปทำให้ระบบของเซนเตอร์นั้นดับไปเช่นกัน หุ่นแคสเตอร์ที่สู้อยู่ด้านนอกหยุดต่อสู้อย่างกระทันหัน คิดพอดูจึงได้รู้ว่าผลลัพธ์นั้นปรากฏแล้ว พวกเราชนะ แต่เขาต้องเสียเพื่อนคนเดียวไป ในตอนนั้นจึงได้กล่าวคำซึ้งๆ เป็นคำที่บอกลาเพื่อน และบอกว่าเขารักเฮิร์มมากแค่ไหน แต่แล้วความกวนโอยของเฮิร์มก็ยังไม่หยุด ปรากฏว่าพี่แกมีร่างที่เล็กกว่าเดิม ซึ่งก็แปลว่าเฮิร์มยังไม่ตาย เล่นเอาคีธเนี่ยงงสุดๆ และเขาจะถูกเฮิร์มแซวเรื่องบอกรักไปตลอดชีวิต และแล้วเซนเตอร์ทั่วทั้งประเทศก็หยุดบริการ เป็นครั้งแรกในหลายปีของมนุษย์ที่ได้ออกมาจากกองแคสเตอร์ และพวกเขาต่างรู้ความจริง ว่าอีธานเจ้าของบริษัทเซนเตอร์นั้นทำอะไรกับเด็กคนหนึ่งไปบ้าง ผู้คนต่างว่าและประณามเขา และพร้อมใจกันอยากจะให้เขาไปลงนรก จะอย่างไรก็ตาม อีธานต้องเข้าสู่กระบวนการกฎหมาย พอเวลาผ่านไปได้สักพัก มิเชลก็ได้ทำคลิปวิดีโอหนึ่งขึ้นมา เธอนั้นก็ได้บอกว่าสิ่งที่เซนเตอร์ทำนั้นไม่ได้แย่กับแค่หุ่นยนต์ แต่เลวร้ายกับเราทุกคน ฉันรู้ว่าเคยมีสงคราม ทุกอย่างพังทลายเละเทะ มันจริงอยู่ที่ช่วงหนึ่งเซนเตอร์ได้สร้างแคสเตอร์ ที่เมื่อคุณสวมมันจะทำให้คุณลืมไปได้ เราเคยชินกับมัน จนคิดว่านี่แหละคือชีวิตจริง ๆ แต่ความจริงแล้วชีวิตคือการสัมผัสหรือการได้ออกไปเที่ยว หรือไปเห็นอะไรจริง ๆ ถ้าคุณไม่มีที่ไปให้มาหาพวกเราที่เขตกักกัน เรากำลังเริ่มใหม่กับหุ่นยนต์ผู้มีเสรีภาพ และเราจะทำให้มันถูกต้อง เรื่องทุกอย่างนั้นจบลงด้วยดี และหุ่นคอสโมก็ถูกทิ้งลงถังขยะทว่าใครจะไปรู้ว่ามันสามารถลุกขึ้นมาได้อีกครั้ง และทั้งหมดนี้คือ The Electric State ท่องแดนจักรกล หากใครชอบรับฟังสปอยเพลินๆ สามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ